อยากทราบว่าถ้าเราลืมเหนียดถือศีลอดไม่ทันอาซานครับเชค หมายถึงว่าอาซานก่อน พออาซาน พอได้ฟังเสียงอาซานเนี่ยจำได้ก็เลยเหนียดช่วงอาซานนั้นใช้ได้หรือไม่ครับ
คือผมอยากจะนิยามคำว่าเนียดเนี่ย
ครับ
จะได้เข้าใจเนียดนี้ไม่ใช่หมายรวมว่าเราจะต้องตั้งใจสำรวมความรู้สึกสมาธิว่าเราจะถือศีลอดวันพรุ่งนี้หรือบางคนอาจจะเป็นวาจานะนวัยตัวนะซูมาเยามะกะดีอะไรแบบนี้นะไม่ใช่นะเนียดนี่หมายถึงว่าเรานึกในใจนี่ว่าพรุ่งนี้จะถือศีลอด
ช่วงไหนก็ได้นะตลอดกลางคืนครับ
ช่วงไหนก็ได้ตั้งแต่มักริบเวียนซุโบฮ์เลยเนี่ยถ้าสมมติว่าท่านพรุ่งนี้ผมพรุ่งนี้เดือนรอมฎอนถือนะอันนี้ก็เนียดละ
อืม อืม
หรือว่ามีคนโทรมาพรุ่งนี้รอมฎอนแล้วนะถือรอมฎอนก็แสดงว่าต้องพรุ่งนี้ต้องถือ
ครับ ครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นมุสลิมบาเลกอาเกลแล้วนี่ท่านก็ต้องตั้งใจต้องนึกแล้วว่าพรุ่งนี้แสดงพรุ่งนี้รอมฎอนก็ต้องถือไอ้แบบนี้ก็ถือว่าเนียดแล้ว
อืม ครับ อืม
นึกในใจนึกในสมองนึกในความรู้สึกในความสำนึกว่าพรุ่งนี้จะมีภารกิจถือศีลอดเดือนรอมฎอนก็เพียงพอแล้วนะครับ
อืม
มันไม่ใช่ว่าต้องตั้งสมาธิอะไรแบบนี้นะถ้าท่านได้มีความรู้สึกแบบนี้ในช่วงกลางคืนตั้งแต่มักริบยันซุบฮ์ก่อนวันรอมฎอนนี่นะ
ครับ
มีแบบนี้นะทุกวันนะก็ถือว่าใช้ได้
อืม
บางทีเนี่ยคนนะอันนี้ไปตลาดไปซื้ออะไรอ๋อไปซื้ออาหารและสิ่งของพรุ่งนี้อันนี้ก็เป็นเนียดแล้ว
อืม ครับ
พอไปซื้ออาหารทำไม
บางคนตื่นโซฮดนี่ก็ถือว่าเนียดไหมครับเชค
ซุฮ์นี่กินเนี่ยก็ถือว่าเนียดแล้ว
อืม
นะครับแต่อันนี้ในคำถามนี้เขาบอกว่าเขาอาจารย์เนี่ยเพิ่ง
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าไม่เกี่ยวกับว่าจะต้องก่อนซุบฮ์นะ
อืม
ที่ท่านสามารถเนียดนึกได้นะครับเรื่องที่สุดเนี่ยก็หลังมักริบของคืนนั้นนะครับจนซุบฮ์เนี่ยก็สามารถทำได้แต่ถ้าสมมุตินะครับ
ครับ อืม
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ค่อนข้างเป็นไปไม่ได้
ลืมจริงๆใช่
ลืมจริงๆเนี่ยไม่ได้นึกเลยตั้งแต่มักริบซุบฮ์นี่ไม่นึกเลยเนี่ยแล้วไปเนียดเนี่ยหลังอาซานเนี่ยไม่ได้
ครับ อืม
คำถามว่าเนียดขณะอาซานเนี่ยได้ไหมได้
อืม
ขณะอาซานเนี่ยได้ไหมได้ครับได้ครับเพราะอาซานส่วนมากนะครับในบ้านเราเนี่ยมันอยู่ในช่วงเวลาที่เผื่อนิดนึงประมาณนาทีสองนาที
ต้องอาจารย์ไม่ได้นะเชค ครับ ครับ
ก็ยังถือว่าในเวลาที่ใช้ได้ครับ
ครับผม ถามต่อครับเชคพี่น้องถามต่อว่าถ้าลืมเหนียด ต้องทำยังไงครับเชคหมายถึงว่าลืมไปเลยลืมเหนียดไป
ถ้าก็ลืมจริงนะก็ใช้ไม่ได้นะครับต้องถือศีลอดนะครับ
ต้องถือด้วยแล้ว
ในต้องถือในฐานะเป็นรอมฎอนพอละ
อืม
ละเว้นไม่ได้
ครับ
แล้วจะต้องไปถือใช้อีกทีนึงครับ
อ๋อครับผมครับ
เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามติรมิซี
ครับ
ลาซิยามะลิมันลัมยุจมิอินนียะตมินัลไลลเอากะมากล่าวไม่ถือว่าเป็นการถือศีลอดที่ใช้ได้สำหรับคนนี้ไม่ได้สำรวมเนียดไม่ได้รวบรวมเนียดไม่ได้เตรียมเนียด
ครับ
ในช่วงกลางคืนครับ
ครับผม